ภูมิธรรมเวชยชัย ตอนที่รักษาการนายกเนี่ยประกาศว่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้นำกัมพูชา
ใช่ครับ คือฝั่งไทยนี่เปิดก่อนเลย บอกว่าจะฟ้องทั้งอาญาทั้งแพ่งเลยนะ กับฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเนตด้วย
ค่ะ ข้อหาหลักๆ ก็คือเรื่องรุกรานอธิปไตยกระทบชีวิตทรัพย์สินคนไทย อันนี้ถือว่าแรงนะคะ
แรงมากครับ แล้วที่น่าสนใจคือบอกว่าจะทำผ่านกระบวนการในประเทศเราเอง
ใช่ค่ะ มอบให้ทางตำรวจภูธรภาค 3รวบรวมเรื่องส่งให้อัยการสูงสุด
เหมือนตั้งใจให้เป็นชนักติดหลังว่างั้นเถอะ ถ้าผู้นำกัมพูชาเข้ามาไทยเมื่อไหร่ก็อาจจะโดนจับได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีการอ้างถึงม.157 ด้วยนะคะ ว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้
อ๋อ อันนี้คือเหมือนเป็นการให้เหตุผลสนับสนุน หรือว่ากดดันเจ้าหน้าที่ไปในตัวด้วยหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะทั้งสองอย่างนะคะ คือในแง่กฎหมายมันก็มีอยู่จริงเรื่องการละเว้น แต่อีกมุมมันก็เหมือนเป็นการสร้างแรงกดดันนิดๆว่า เออ ต้องทำนะ ไม่งั้นตัวเองอาจจะเดือดร้อนได้เหมือนกัน
แน่นอนแหละครับ พอไทยเปิดเกมแบบนี้ฮุนเซนก็สวนกลับทันทีเลย
ค่ะ ผ่าน Facebook ตามสไตล์เลยนะคะ กล่าวหาคุณภูมิธรรมว่าใกล้หมดวาระแล้ว ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมาย ไม่เข้าใจธรรมเนียมการทูต หาว่ากลั่นแกล้งกัน
แล้วก็ขู่กลับแบบตรงๆเลย ว่าถ้าไทยจับผู้นำเขาได้ กัมพูชาก็จับผู้นำไทยได้เหมือนกัน
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ